Initiating system one. System one loaded.
Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
กราบสวัสดีนะวินรับสู่รายการ KSDTV นะผม วันนี้เรามาเล่นเกมที่มีชื่อว่า NarutoShippudenUltimateNinjaStorm สาม เล่นใน part ที่ สี่ แล้วนะผม ก็ part นี้ก็จะเป็นเล่นในตัวของซาสึเกะนะผม แก๊งซาสึเกะ ไปเลย ไปไปเซงโกไอชิ อย่าสนใจเลย เรามาเล่นกันเลยดีกว่า ก็ตอนแรกผมอัดไปแล้วนะ ผมอัดไปแล้วรอบหนึ่ง แต่มันเฟลไง ก็เลยอัดใหม่นะผม ก็ข้าม cutscene กันเลยนะครับ เพราะว่าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกก็ต้องข้ามอย่างนั้นนะ เจอกับใครเอ่ย <coughs> ราคาเงะปะวะ ตอนนี้จะเจอกับราคาเงะ ถ้าเดาไม่ผิดนะครับ นั่นไงว่าแล้ว ไอ้ไรคาเงะไม่งั้นพาตายอีกแน่เลยราคาเงะนี่
Let the battle begin!
You won't get it. Now you'll see what it feels like to lose without a shred of skin left on you.
เอ้า
Get out of my way.
Sasuke, he's acting kinda weird.
We'll back you up as much as we can.
ปง
Sasuke Uchiha. Even with the Sharingan, there's no way he'll beat the boss.
อ๋อ นี่กัน
Nimble little.
Hurry up and finish.
Lord Raikage, If you're injured, I'll heal you.
I'm gonna flatten him. That is all.
ทำไมทำทำทำไมเล่าอือ
Let's get to work.
หนึ่งกันอือ
I'll cover for you, but you'd better be careful.
โอ้เจอ อะไรกันนี้
Nobody asked for your help.
โอ้โหอะไรคันนี้มอง
I'll end this soon.
No one defeats the Raikage!
Let's get to work.
อืมอืม เทวีสุริยาผม
Way to go, Sasuke!
Good. Settle it in one go.
เย้ชนะเว้ย
He isn't giving me much of a fight.
อืม อืมหล่อหล่อหล่อครับหล่อครับหล่อมากเลยคุณเกะนี่ เก็บไปเย็บไม่ได้เสียใจนะ ผมจังไรผมก็แพ้ตอนแรกผมน่าจะแพ้อยู่แล้ว เพิ่งเรียนรู้เพิ่งเรียนรู้ ก็เกมนี้ก็เอฟเฟกต์ก็ดีนะ ราคาขั้นต่ำอยู่ที่หกร้อยนะถ้าเกิดใน Steam ก็หลายบาทเยอะประมาณ เก้าเหรียญหรือสิบเหรียญเนี่ยจำไม่ค่อยได้นะเอ๊ะประมาณสิบห้าสิบหกเหรียญนะของ Steam มั้ง จำไม่ผิดแต่ผมซื้อของ ของเว็บไหนนี่แหละจะไม่รู้จำไม่ได้ราคาประมาณแปดร้อยหกร้อยนี่แหละจำไม่ค่อยได้ ดูก่อน
This guy.
I can't believe he's gotten this far.
ข้ามแม่งเลยอ่านไม่ออก
Again.
กาละมาผมกาละแห่งทะเลทรายเนี่ยเป็น เป็นนินจาที่มีเกาะอันดับหนึ่ง
Gaara of the Sand.
อันนี้ครับของ นินจาทั้งโลก
Why'd you interfere, Kazekage?
เกาะที่ดีที่สุดคือทราย
Not that I'm gonna forgive you
ในตัว ของกาละก็มีสัตว์หางอยู่เรียกชื่ออะไรเนี่ยชื่อชื่อหางเดียวครับหางเดียว อะไร
I have something personal to discuss with.
เป็นสัตว์หางเดียวนะ ถ้าเกิดย้อนไปในไอเนี่ยเป็น หนังนะผมตอนนี้กาละกาฮาระยังไม่ออกมาตอนที่ อันนี้ตอนที่ไอ้ราคาเงะกำลังโดนของ <laughs> เลือดอะไรวะเนี่ยเลือดเหลือติดเดียว จะเหลือทำเพื่อโอ้โหแม่ง เอ้า แม่กูเลือดเหลือแค่นี้เนี่ยนะเจ๊กูสู้เยอะไอ้สู้เยอะ โอ้โหมึงคิดได้ไงวะ น้ำตาไหลเช็ดดิ
Let the battle begin! You can't stop me.
Sasuke.
โอ้ยังไงก็ตายผม เหลือแค่นี้จะเหลือมันเพื่อ
Your absolute defense is weakened, Gaara of the Sand.
So this is your power, Sasuke Uchiha.
เฮ้ยไม่แน่เว้ย เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่
Why? Why did you fall into darkness when you had him there with you?
I walk in darkness. I don't intend to listen to you.
Sasuke. You...
You walk in the light. You'll never understand my hatred.
อุ้ย
You won't be around much longer.
โอ้โถไม่ไง เลือดให้เหลือแค่นี้นะ
You can't stop me.
เหลือตั้งหาแล้วก็ไม่รู้
Your absolute defense is weakened, Gaara of the Sand.
So this is your power, Sasuke Uchiha.
Now my turn. Inferno style, flame control.
โอ้โห ไม่ง โอ้ยเครียดไหมเรื่องมีแค่นี้ใจสู้
You can't stop me.
Sasuke.
Your absolute defense is weakened, Gaara of the Sand.
So this is your power, Sasuke Uchiha.
อืมไม่ถึงนะ อืม เฮ้ย จะบอกนะว่าแพ้ โดนจนได้ครับ
Got you.
โอ้โหเลือดแค่นี้จะเหลือทำเพื่อ ไม่เอาให้หมดไปเลยเหรอครับ
You won't be around much longer.
สงสัยจะใจบุญเกินไปแล้วมั้ง โอ้โห เมื่อไหร่มันชนะวะเนี่ย
You can't stop me.
Sasuke. Let's show them what we can. Why? Why did you fall into darkness when you had him there with you?
I walk in darkness.
อืมอืมอืม
I don't intend to listen to you.
Sasuke. You...
You walk in the light. You'll never understand my hatred. Your absolute defense is weakened, God of the Sand.
So this is your power, Sasuke Uchiha.
You won't be around much longer.
เฮ้ยโอ้โหทำไม่ตาย
With the thunderclap.
โอ้โห โอ้ตายไม่ตายไหม เฮ้ยชนะ โอ้โห แม่งก็จะชนะแม่งหลบได้ดี
Your hatred is far from equaling mine! My rage! My despair! They surpass yours!
แกจะตายไปซะ อย่ากินง่ายมา บอกจะให้สู้กับอะไรใครเงี้ยอีกแกโอ้โห ไม่ไม่สู้แล้วไม่สู้แล้วเว้ย แล้วอ๋อ สามสี่
I'll take down Danzo myself.
เออ ดีมาก รอก่อนครับ รอเลือดเต็มก่อน <laughs> จะเกรียน อ่า เดี๋ยวผมขอตัดตอนที่ผมเริ่มมีเลือดประมาณสักครึ่งหนึ่งก่อนนะ อ่ะ กลับมาแล้ว มีแค่นี้ก็ยังดีวะ
It's Sasuke! Catch him!
Through that door! Here, where the road forks. Both roads lead to Danzo, but...
มีสองทางเว้ย
Wait, Sasuke!
ฮีโร่อันนี้
This road is dangerous. I can sense several huge chakras.
อืม
It's awfully quiet. I can't sense any strong chakras either. Do you want to try this road?
ไปฮีโร่ด้วยครับ
Don't dawdle, Karin.
Sasuke, calm down a bit.
ปกตินะเกิดซาสึเกะกัดแขนของผู้หญิงคนนี้เลือดก็จะฟื้นพลังก็จะฟื้นขึ้นมาเต็มเหมือนเดิมนะผม
Burno style, flame control!
อะไรวะ
I'm going to crush Danzo. I won't fail.
อืออือโอ้ยเออลืมไปก่อนที่เขาจะได้ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะซูซูโนโอป่ะเนี่ยอันเนี้ยเขาต้องการเบิกเนตรอันนี้ก็ต้องฆ่าพี่น้องหรือที่ฆ่าพี่น้องของตัวเองนะเพื่อทำการเบิกเนตรนี้ออกมาเบิกเนตร ผมนึกว่ายังไม่ตาย
Just a little farther. Just a little longer, and one of my ambitions will become reality.
โอ้ เจออีก แล้ว
I won't let you pass!
เมื่อไหร่มันจะจบวะเนี่ย อืม ต้องไปข้างล่างใช่ไหมอ้าว เช็คเมทลูกขาด พันปักษา อ้าวคนละทิศคนละทิศ
Here. Hmm.
ได้เกรดเอดีเว้ย เนี่ยประชุมห้าครั้งนี้อยู่นะผม <coughs> หัวคัดนะผม เกะปะทะกับโคคาเงะรุ่นที่ของห้าของที่ไหนก็ไม่รู้
Such a fine man. What a waste.
นมใหญ่ด้วยอุ้ย จิมโบไปกินเลยนี่
Get ready. Here I come.
It doesn't matter if you're the Mizukage. I'll crush anyone who interferes here.
The second you attacked one of the five Kage, your future evaporated. It's a shame,
เฮ้ย
but you'll vanish here.
This is Sasuke Uchiha.
Be gone.
ว้าวมังกรทมิ ฬ
With the thunderclap.
ชิบมือลูกค้า
I see.
ตุ่ม
So you're not just a pretty face.
เฮ้ยมีพลังอะไรเนี่ย
You're fast. You're much better than I expected.
ตุ่ม
You all right?
Just as expected.
Protect Lady Mizukage with your life. Not that Chojuro.
Yes, sir.
ทำร้ายผู้หญิงมันบอกมันไม่ดีทำร้ายผู้หญิงมันไม่ดี เออแรงสี่อยู่นี่ครับผม ข้ามผ่านไม่ออกดูสติเกะสะบักสะบอมเออ เนี่ย
You're holding out quite well for someone fighting the Five
แกใช่ไหมที่ เป็นของข้าไดดะละ
Kage. You were a rather impressive boy, but it ends here. I've got no grudge against you, but many ninjas seek your death.
ทุกคนก็อยากให้แกตายนะเนี่ย
Goodbye.
Goodbye ตายซะซาสึเกะ ซาสึเกะ
Who are you?
He was the aggregate of all the tailed beasts, an existence that possessed almost infinite chakra.
เนี่ย โทบิ หรืออีกชื่อนึงก็คือเขาเรียกมันชื่อว่าดามันดาระนะผม เอ้ย
Its name
เขาได้แอบอ้างชื่อ ตัวเองว่าเป็นมาดาระ
was the Ten Tails.
นะผม เขาจะอัญเชิญสิบหางออกมานะ เขาจะรวบรวม
Ten tails?
หนึ่งถึง เก้าหางออกมา
I thought the tailed beasts only went up to nine tails.
อะไรนะมีแค่หนึ่งถึงเก้าแล้ว
No.
มีแค่หนึ่ง หางถึงเก้า
They are the result of the Ten Tails chakra being split into nine parts by the Sage of the Six Paths.
หาง ไม่ ไม่ แต่ขอ ของ หนึ่ง ถึงเก้าหางนั้นเป็นแค่การแยกส่วนของจักระของสิบหางเหรอวะ อ่านไม่ออก
So what will you do? We will share in...
ข้ามข้ามข้าม เซฟก็โอ้ยรู้สึกเมื่อยนะผม ก็ ก็ขอจบ part ไปเพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมกด like subscribe ด้วยนะครับผม พรุ่งนี้อาจจะเป็น part ที่ห้าหรือไม่ก็พรุ่งนี้จะเป็น part ที่ห้าก็ได้ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย